สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย คุณผู้ชมคะ เมื่อช่วงหนึ่งทุ่มวานนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวรู้สึกได้ทั่วไต้หวัน พร้อมเสียงสัญญาณแจ้งเตือนที่ส่งออกมาอย่างฉับพลัน แผ่นดินไหวมีขนาด หกจุดสี่ ริกเตอร์ แรงสั่นสะเทือนสูงสุดอยู่ที่ไถตง และในช่วงเที่ยงคืนหนึ่งนาทีวันนี้ ก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวอีกครั้งที่นอกชายฝั่งไถตง กรมอุตุเตือนในช่วง สาม วันนี้มีความเสี่ยงที่จะเกิดแผ่นดินไหวระดับ ห้าถึง ห้าจุดห้า ได้อีกครั้ง
ที่ร้านขายของชำในหมู่บ้านซานหลี่ ตำบลจั่วชี เมืองฮวาเหลียน รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือน ผู้คนพากันวิ่งหนีเอาตัวรอด แม้จะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่ก็สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนไม่น้อย
好的。
เมื่อคืนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาบริเวณทะเลฝั่งตะวันออกของฮวาเหลียนเกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ วัดแรงสั่นสะเทือนสูงสุดระดับ ห้า ได้ที่เมืองไถตง ทั่วไต้หวันรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน และเป็นครั้งแรกที่เกาะหมาจู่ได้รับข้อความเตือนภัยด้วย
大概百分之七十的地震都发生在台湾东部这边，所以我们还是提醒民众，可能在三天以内还是要注意，可能这个区域还是有规模五到五点五之间的余震会发生。
ด้านผู้เชี่ยวชาญระบุว่านี่เป็นแผ่นดินไหวขนาดเกิน หก ครั้งที่สองในรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วัน หลังแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ ที่ตำบลต้าผู่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยจากข้อมูลพบว่าโดยเฉลี่ยที่ไต้หวันมักจะเกิดแผ่นดินไหวขนาด หก ทุกๆ หนึ่งร้อย วัน อย่างไรก็ตามในช่วงเช้ามืดวันนี้ที่บริเวณใกล้ชายฝั่งเมืองไถตงยังเกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้า โดยวัดแรงสั่นสะเทือนสูงสุดระดับ สี่ ได้ที่เมืองฮวาเหลียน ความรุนแรงจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ยังส่งผลให้เสาไฟฟ้าริมถนนในตำบลอี้หลี่เอียงตัว หลังเจ้าที่เข้าตรวจสอบยืนยันว่าไม่เป็นอันตราย ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันเตือนประชาชนให้เฝ้าระวัง อาฟเตอร์ช็อค ที่อาจเกิดขึ้นในช่วง สาม วันนี้ โดยเฉพาะผู้ที่มีแผนเดินทางไปยังพื้นที่ภูเขา ต้องระวังอันตรายจากดินถล่มและหินถล่มด้วย
แม้ว่าไต้ฝุ่นวูทิปจะเคลื่อนตัวตรงไปยังเกาะไหหลำ ปัจจุบันมีหย่อมความกดอากาศต่ำอีกลูกที่เพิ่งก่อตัวกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ไต้หวัน ตั้งแต่วันนี้ทั่วประเทศจะมีสภาพอากาศไม่คงที่ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฝนตกหนัก โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกและเขตผิงตง ที่จะมีฝนตกชุก และตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปภาคใต้จะมีฝนตกหนักมากยิ่งขึ้น หลังเกิดแผ่นดินไหวในฮัวเหลียนก็ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องในช่วงเช้า กรมทางหลวงนำกรวยจราจรมาตั้งในจุดเสี่ยงดินถล่มบนถนนซูควา ขณะที่รอบเกาะกุยซานในอีหลานก็ได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศเขตร้อน ทำให้เกิดคลื่นสูง จึงมีคำสั่งให้ปิดเกาะวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำเขตร้อนที่ก่อตัวขึ้นใหม่นั้น คาดว่าอาจไม่ถึงขั้นกลายเป็นไต้ฝุ่น แต่จะมีการเคลื่อนตัวไปทางเหนือเลียบชายฝั่งตะวันออกไต้หวัน ทะเลทางเหนือและช่องแคบบาชิ จะมีลมแรงระดับ แปดถึงสิบ ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกหนักในช่วงค่ำ คาดว่าสภาพอากาศจะดีขึ้นในปลายสัปดาห์นี้ ไรเดอร์ร้องเรียนพบลูกค้าเปลือยกายมารับอาหารที่สั่ง ทำให้รู้สึกกระอักกระอ่วนจากผลสำรวจพบว่าไรเดอร์กว่า สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เคยถูกคุกคามทางเพศ และ ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าที่จงใจเปลือยกาย
ช่วงที่ผ่านมาที่เขตซานชงนครนิวไทเปเกิดกรณีลูกค้าไม่สวมใส่เสื้อผ้าออกมารับอาหาร สร้างความอึดอัดใจให้กับพนักงานส่งอาหารเป็นอย่างมาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เมืองซินจูและไทนานก็เคยเกิดกรณีเช่นเดียวกันมาแล้วหลายครั้ง โดยเจ้าที่ตำรวจได้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ ผลสำรวจของสมาคมไรเดอร์พบว่าร้อยละ สามสิบหกจุดเจ็ด ของพนักงานส่งอาหารเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศ ขณะที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่ เคยเจอลูกค้าเปลือยกายมารับอาหาร พูดจาไม่เหมาะสม แอบถ่ายและถูกเนื้อต้องตัว
你用一个全裸的方式要去跟别人接触，一定会让对方觉得不舒服，所以就会涉及到性骚扰防治。如果这个人他走出家门来取餐，那就会涉及到公然猥亵的问题。
ทนายความระบุว่าหากเป็นการคุกคามทางเพศที่มีการสัมผัสร่างกายอาจมีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน เหรียญไต้หวัน อย่างไรก็ดีเนื่องจากในปัจจุบันแพลตฟอร์มส่งอาหารยังคงมีระบบชำระด้วยเงินสดอยู่ ทำให้พนักงานไม่สามารถหลีกเลี่ยงการพบปะกับลูกค้าได้ สมาคมไรเดอร์จึงเรียกร้องให้แพลตฟอร์มส่งอาหารดำเนินมาตรการยืนยันตัวตนลูกค้าและมีการขึ้นบัญชีดำสำหรับลูกค้าที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมอย่างจริงจังเพื่อความปลอดภัยของพนักงาน
ตำรวจไทยบุกจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ซ่อนอยู่ในบ้านเช่าย่านหนองจอก จับผู้ต้องหาชาวเวียดนามได้กว่า ยี่สิบเจ็ด คน โดยแก๊งนี้สร้างความเสียหายได้มากถึงเดือนละ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเหยื่อทั้งหมดเป็นชาวเวียดนาม หลังเจ้าหน้าที่ได้รับร้องเรียนว่ามีกลุ่มชาวต่างชาติมั่วสุมกันเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้นำกำลังตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบ จนสามารถทลายรังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างชาติที่ลักลอบตั้งฐานปฏิบัติการในประเทศไทยได้สำเร็จ โดยสามารถจับกุมชาวเวียดนามได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ราย พร้อมตรวจยึดของกลางได้หลายรายการ ทั้งโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนอกจากนี้ยังตรวจพบสารเสพติดภายในบ้านพักอีกด้วย จากการสอบสวนพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยด้วยวีซ่าท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาได้เช่าบ้านสองหลังในหมู่บ้านหรูย่านชานเมือง เพื่อใช้เป็นฐานปฏิบัติการหลอกลวงเหยื่อชาวเวียดนามผ่านแอปพลิเคชัน โดยประเมินมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า ล้านบาท อัตราการเกิดทั่วโลกกำลังลดลงอย่างต่อเนื่อง องค์กรสหประชาชาติเผย หนึ่งในห้าไม่สามารถมีลูกได้ตามที่หวัง ซึ่งการที่อัตราการเกิดลดลงนั้นอาจนำไปสู่ปัญหาการขาดแคลนแรงงานในอนาคต หลายๆประเทศจึงมีการออกนโยบายใหม่เช่นเวียดนาม ที่มีการยกเลิกข้อจำกัดการมีบุตรไม่เกินสองคน ในขณะที่ไทยกำลังพิจารณาเรื่องการให้เงินสนับสนุนค่าทำเด็กหลอดแก้ว
ในอดีตมักได้ยินว่าการมีลูกทำให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบ แต่ในยุคปัจจุบันกลับพบว่าคนรุ่นใหม่มีทัศนคติที่เปลี่ยนไป เริ่มไม่อยากมีลูกกันมากขึ้น
Là một người trẻ trong xu thế hiện nay là em Thấy là sẽ xu thế sinh ít con hơn ạ. Tại vì là phải phù hợp với tài chính và cũng phải dành nhiều thời gian cho bản thân với cái xã hội phát triển và làm muốn làm đẹp cho bản thân nữa.
ปัญหาอัตราการเกิดต่ำกลายเป็นประเด็นที่รัฐบาลหลายประเทศให้ความสำคัญ ผลสำรวจจากกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ พบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวัยเจริญพันธุ์ไม่สามารถมีบุตรในจำนวนที่ต้องการได้ โดยมีสาเหตุมาจากข้อจำกัดด้านฐานะทางการเงิน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปัจจัยด้านสุขภาพจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และความไม่แน่นอนในอนาคตจากสงคราม และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยการสำรวจในครั้งนี้ครอบคลุม สิบสี่ ประเทศ ประกอบด้วยประเทศที่มีรายได้ต่ำกลางสูง และประเทศที่มีอัตราการเกิดสูงและต่ำ เช่นเกาหลีใต้ ไทย Indonesia เยอรมนี สวีเดน และสหรัฐ เป็นต้น
Chắn là khó khăn rồi, khó khăn về mọi thứ, mọi kinh tế, về giáo dục và về người trông nuôi để cho mình đi làm.
แนวโน้มอัตราการเกิดทั่วโลกกำลังลดลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้จำนวนประชากรวัยทำงานลดลงและมีผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ หลายประเทศจึงดำเนินนโยบายเพื่อกระตุ้นอัตราการเกิด โดยเวียดนามได้ยกเลิกข้อจำกัดที่ห้ามเจ้าที่รัฐมีบุตรคนที่สาม ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยก็ได้ประกาศนโยบายกระตุ้นการมีบุตร โดยให้ความช่วยเหลือด้านการวางแผนตั้งครรภ์และการรักษาภาวะมีบุตรยาก
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพประติมากรรมจากดินสอสหรัฐ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ